สวัสดีค่ะซันออโต้หัวรถนะคะ ตามที่คุณลูกค้าผู้น่ารักของกีน้องปุ๊กสนใจกระบะตัวนี้นะคะ กระบะสี่ล้อนะสี่ล้อป่ะสี่ล้อ สองร้อยห้าสิบคูณร้อยเจ็ดสิบเซนนะคะ ราคา เก้าพัน บาท เดี๋ยวพี่กีทำวิดีโอให้ชมนะคะ ตัวนี้ก็สวยนิ้งอยู่นะคะ เป็นกระบะเก่านอกญี่ปุ่นเหล็กดีกว่าเหล็กไทยแน่นอนนะคะ หัวนิ้งหัวสวยค่ะ ช่วงต่อด้านหลังเป็นอย่างนี้ค่ะ คุณน้องเอาไปเลยยังมีภาษาญี่ปุ่นอยู่นะคะ ถ้าชอบถ้าสนใจยังไงอย่าพี่เอาไปส่งก่อนเข้าฟาร์มได้เลย เก้าพัน มีสองตัวตัวนี้ก็ เก้าพัน แต่ตัวนี้ดูสนิมเยอะสีน้ำตาลเข้มไปเลยนะคะ โอเค ขอบคุณที่สนใจนะ เรามีตัวอย่างเงี้ย สองร้อยห้าสิบคูณร้อยเจ็ดสิบ มีสองตัว เก้าพัน เท่ากัน แต่คุณน้องดูตัวสีขาวๆไว้ใช่ไหม ที่ยังมีกระบะอีกนะคะ ตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบคูณร้อยเจ็ดสิบ เหมือนกันนะคะ ราคาหมื่นหนึ่งตัวมันจะยาวกว่า ตัวมันจะยาวกว่า อันนี้หมื่นหนึ่งค่ะ มีด้านหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้ตัวละหมื่นตัวนี้ตัวละเก้าพันที่คุณน้องดูไว้ ตัวนี้ก็ตัวละเก้าพันส่วนนี้กระบะเฉยๆ กระบะเฉยๆ ขายหกพันค่ะ กระบะเฉยๆ เล็กนิดนึง ขายหกพันส่วนตัวนี้ เป็นกระบะนะคะ แล้วก็มีข้างบนค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบคูณสองร้อยสามสิบ ขาย แปดพัน ค่ะ โอเค ขอบคุณที่สนใจนะ เดี๋ยวพี่ทำเป็นคลิปทิ้งไว้ใน YouTube ด้วย แล้วยังมีหัวรถขายด้วยนะคะ ท่านใดสนใจสอบถามมาได้ที่ซันออโต้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ
Best best.